และนี่คือ The Next ของ เติร์ด Tilly Birds ครับ
สนับสนุนการสร้างแรงบันดาลใจโดย ผลิตภัณฑ์พอพอลิส มหาวิทยาลัยกรุงเทพธนบุรี
เป็นเด็กร่าเริงครับ เป็นเด็กสดใส เป็นเด็กที่แต่โดนบูลลี่นะ โดนเพื่อนบูลลี่ เพราะว่า ด้วยความแบบเราถูกเลี้ยงมาแบบมีความไข่ในหินนิดนึง เพราะว่าเป็นลูกคนละแม่ คือพ่อมีลูกติดพี่ชายสองคนเนาะ เป็นพี่ชายคนละแม่แล้ว พี่ชายเขาจะมีความแบบ มีความลุยๆกว่า มีความแบบ เอ้ย เอาไงวะ อะไรเงี้ยกว่า ของเราก็จะมีความแบบ ไม่เอา เราก็จะไม่อยากจะยุ่งกับความวุ่นวายเนาะ ก็เลยจะเป็นเด็กเรียบร้อยตอนเด็กๆนะครับ แล้วก็ เป็นเด็กที่ชอบทำกิจกรรม เขาชอบเปิดเพลง ให้ฟังตอนเด็กๆ จริงๆเขาฟังกันเองแหละ เราก็ฟังไปด้วย เปิดในรถ เปิดเครื่องเล่นในห้อง ไมโคร แม่ชอบไมโคร อัศนีวสันต์ อัศนีวสันต์ที่ซื้อคอนเสิร์ตมาเลย มาช่า เราก็จะ ฟัง แล้วพอฟังปั๊บ มันก็จะมีเพลงที่ชอบ มันก็จะมีเพลงที่ อยากลองร้องตามดูว่า จะเป็นยังไง จะร้องแล้ว จะเหมือนเขาไหม ก็เลยกลายเป็นชอบร้องเพลงไป อยากเป็นนักร้อง อยากเป็นนักร้องแบบวิทนีย์ ฮูสตัน อยากเป็นนักร้อง ผมชอบเพลงเขาอ่ะ <laughs> คือมันถูกจริตอ่ะ แล้วคือถามว่าเราอยากเป็นแบบวิทนีย์ไหมเราคงไม่อยากแต่งตัวแบบผู้หญิงอะไรกันนะ แต่ว่าเราแค่อยากมี moment ที่ได้ ทำให้คนเป็นหมื่นเป็นแสนแบบ captivate ไปกับเสียงเราไปกับ performance ของเรากับเพลงของเรา บิลลี่ เป็นเพื่อนสนิทครับ แล้วก็ แกไปเรียนดนตรีแกไปเรียนกีตาร์แล้วแกก็บอกว่าขึ้นเพลงมาเพลงหนึ่ง ยังไม่มีทำนอง ยังไม่มีเนื้อร้องเติร์ดเนี่ยเป็นนักร้อง ลองเขียนเพลงดูไหม เผื่อได้ เราก็ จริงๆเราชอบเขียนอยู่แล้วเขียนเรื่องสั้นเขียนนิยายเขียนแบบเขียนไปเรื่อยนะครับแล้วเพลงนั้นไม่เคยเขียนก็คืออกหักตอนนั้นแบบว่า ไปชอบเพื่อนผู้หญิงแล้วเขาไม่ได้อะไรกับเรา ก็เลยรู้สึกว่า อย่างน้อย มันมีอะไรบางอย่างที่ทำให้เขารู้ ว่านี่คือสิ่งที่เรารู้สึกเพราะว่าเพลงจะพูดในสิ่งที่ คำพูด ใช้ไม่ได้ เพลงจะพูดในสิ่งที่ มันพูดไม่ได้อะมันต้องเป็นเพลงอะ ตลอดครับตลอดช่วงเวลา25ปีเขาเลี้ยงผมมา25ปีก็ ไม่ว่าผมจะอยากเรียนอะไร อยากทำอะไร อยาก pursue อะไรเขาก็ ลุยเลยลูกทำเลยได้เลยจะซิ่วใช่ไหมอ่ะก็ถ้ามันไม่เสียเวลาก็ทำเลย ดนตรีเนี่ยบิลลี่เคยพูดแล้วหลายคนเคยพูดว่า มันเรียนข้างนอกได้มันเรียนด้วยตัวเองได้ มัน self learn ได้ก็เลยเลือกที่จะเรียนภาพยนตร์เพราะว่ามันคงเรียนข้างนอกไม่ได้จริงๆหนัง GTH เนี่ยมันอยู่ในใจเรามาตั้งแต่ เราเริ่มดูแฟนฉันเราเริ่มดูชัตเตอร์แล้วก็ หนัง GTH หลายๆเรื่องมันทำให้เรา อยากเป็นผู้กำกับอยากเขียนบทอยากทำงานในวงการนี้ ช่วงที่วุ่นวายช่วงที่แบบจับปลาสองมือที่สุดคือช่วงที่กำลังทำกลางจอ กลางจอคือสารนิพนธ์โปรเจกต์จบของนิสิตภาคฟิล์มคณะนิเทศศาสตร์จุฬาทุกคน ผมก็ดันเล่นใหญ่ผมก็เสอะเขียนบทประมาณ100หน้า เป็นหนังยาว แล้วช่วงที่ถ่ายทำเนี่ย เป็นช่วงที่ถ่ายรายการแบนแลบส่วนใหญ่นัดถ่ายที่บางบ่อ ไกลมากขับรถไปชั่วโมงครึ่งนัดกองตี 5แล้วถ่ายเสร็จ ตี 1ของอีกวันหนึ่ง เราก็ พอตี 1ปั๊บวันต่อมา Unspoken กลางจอผมต่อไปออกกองต่อคือ มันคือช่วงชีวิตที่ยุ่นที่สุดแล้วอะยุ่นฟรีแลนซ์อะ ทำทำไมอะ แต่มันต้องทำไงเพราะว่า มันเป็นโปรเจกต์จบเราแล้วตอนแรกเราบอกเพื่อนด้วยซ้ำว่าถ้าเราจะต้องมาถ่ายรายการเนี้ยโอ้โหทุกอาทิตย์ทุก3วันเนี่ย เราไม่น่ามีเวลาไปทำหนัง เราทิ้งหนังได้นะ เรายอมส่งแค่บทแล้วเรามาทำตรงนี้ 100% ได้มันเป็นความทุ่มเทมันเป็นความเสียสละที่เราพร้อมจะเสียเพื่อวงเพื่องานเพื่อเพลงให้เราได้ไปอยู่ตรงนั้น
และวงที่ได้อันดับหนึ่งนะครับ ได้แก่วง Tilly Birds
ผมจำได้คือเราอยู่ญี่ปุ่น เราไปเที่ยว outing ค่ายกันปีแรก แล้วพี่โอมเขาก็นอนกับผม พี่โอมเลือกที่จะนอนข้างล่าง ไม่นอนบนเตียง นอนข้างผม แล้วก็บอกว่า ยังไงพวกมึงก็ ดังแน่นอน เพราะว่า พวกมึงมีของแล้วก็ ต้องรอแค่เวลา กูเชื่อว่าสักวันหนึ่งจังหวะเวลาก็เดี๋ยวมึงก็จะดัง แบบมันดังกว่ามันดังตามมันไปแน่นอน รู้สึกดีนะเขาพูดกับเราแต่ว่าเราก็ไม่ได้เชื่ออะไรในตัวเราขนาดนั้นอยู่ดี เพราะว่า เราเข้าใจความเข้าใจยากของเราอะของวงเราอะเรารู้สึกว่ามันดีนะ ที่ มันมีคนที่มองเห็นสิ่งนี้ มันมีคนที่ศรัทธาในสิ่งนี้มากกว่าเรา รู้สึกดีครับ รู้สึกดี แล้วมันก็ประมาณ 3-4 เดือน ต่อมาที่มีคิดแต่ไม่ถึง ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่า ถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่า ฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม ปีนั้นก็เป็นปี 2020 จริงๆเป็นปีที่เลขสวย แต่ว่ามีโควิด แล้วก็ ผมกำลังจะอายุ 25 ในวันที่ 14 พฤษภาคม ก่อนหน้านั้นเนี่ยได้ข่าวว่าแม่ป่วยก่อนแม่เป็นมะเร็งปอดขั้นสุดท้ายเลยแล้วคือเราช็อกมากเพราะว่า จริงๆก่อนวันเกิดอ่ะก็จนวันเกิดอ่ะยังไม่รู้ว่าเป็นขั้นสุดท้าย แต่แค่รู้ว่าเป็นอาจจะเป็นมะเร็งแล้ว เราก็ dark แล้วแต่พอวันที่ป๊าบอกอ่ะเราก็โอ้โห วันนั้นเป็นวันที่มืดมนที่สุดในชีวิตเลย อยู่ในปี 2020 เลย ผมจำไม่ได้ว่าทำอะไร แต่ว่าตอนเย็นก็ไปหาแม่ ไปเยี่ยมแม่ไปหาป๊า แล้วก็ปกติทุกคนก็แบบยิ้มแย้มไม่มีอะไร แล้วป๊าบอกว่าโอ๊ยขั้นที่2เองสบายเดี๋ยวก็หาย แล้วป๊าบอกว่าเดี๋ยวป๊าเดินไปส่ง แบบเดินออกมาจากห้องพักแม่ไม่ไกลหรอกป๊าก็กอดเรา แล้วก็ร้องไห้แล้วเราก็ อะไรอ่ะ แม่เป็นขั้นสุดท้าย โอ้โห โอ้เราทำใจไม่ได้เราร้องไห้ตรงนั้นเลยแล้วเราก็ป๊าก็แบบ ไม่เป็นไรนะไม่เป็นไรเข้มแข็ง แล้วก็เขาบอกแม่อาจจะอยู่ได้ มากสุด6เดือน น้อยสุดเดือนเดียว ตอนแม่เสียป๊า โอ้ป๊าซึมมากป๊าแบบพอเขาเริ่มบอกว่าป๊า อยากไปอยู่กับแม่จังเราก็แบบเริ่มละเอาไงดีวะ เขาก็มีแบบคิดถึงแม่เนาะอย่างนี้ใดๆแต่พอเข้าช่วงเดือนธันวาซึ่งเป็นจะก่อน 2021 อ่ะ เขาก็แบบซึมมากแล้วก็ ตอนบ่ายอ่ะเขากอดเรา แล้วเขาก็บอกว่า ค่าไฟจ่ายไม่ยาก ค่าน้ำจ่ายไม่ยาก ไม่ต้องกังวลเลยว่าจะทำสิ่งพวกนี้ไม่ได้ทำได้อยู่แล้ว เก่งอยู่แล้ว แค่นั้นเลย พูดแค่นี้เลย รู้สึกว่า หรือว่าวันนี้วะ แล้วคือแต่ผมก็ไม่ได้ เอะใจผมไม่ได้บอกพี่ชายไม่ได้บอกอะไรพอเราก็ออกไปทำงานไปทำเพลงกับวงแล้วทำเพลงมันเสร็จตี 3ตี 4อยู่แล้วกลับบ้านอะไรเงี้ยกลับบ้านมาก็ หน้าบ้านไฟปิดปกติไฟจะเปิดเพราะเขาจะเปิดไฟหน้าบ้านไว้ไฟปิดปั๊บเปิดเข้าไปปั๊บทุกอย่างมืดเราก็ เปิดไฟเดินขึ้นไป เจอเลยเจออยู่ตรงนั้นเลยแล้วก็ ช่วงป๊าเสียมันช็อก มันแบบ เขาพูดกับเราไงว่าป๊าจะอยู่ดูความสำเร็จของเตอป๊าไม่ทำหรอกป๊าไม่ทำร้ายตัวเองหรอก ความคิดถึงของเธอกับฉันมันเท่ากันหรือเปล่าถามจริงๆว่าใจเธอเปลี่ยนไปหรือเปล่าฉันไม่คิดไปเองใช่ไหม แค่ฟังเพลงไมโครก็นึกถึงแม่แล้ว แค่ เห็นคนแต่งตัวเหมือนแม่ก็นึกถึงแม่แค่ ขับรถไปกินร้านอาหารที่เคยไปกินด้วยกันก็จะคิดถึงแม่ ถ้าเป็นป๊าก็จะเป็นดูหนังเก่าๆด้วยกันเพราะเขาชอบเปิดหนังให้ดูหนังแบบที่เราเคยดูตอนเด็กๆเนี่ยแมทริกอย่างเงี้ยเนี่ยเขาก็เปิดให้ดูเราก็เลยปลูกฝังเราก็เลยรักสิ่งนี้ ก็อะไรเล็กๆอะครับอะไรที่เล็กๆน้อยๆอะเล็กๆน้อยๆมันไม่มีเป็นอะไรที่คือเราคิดถึงเขาทุกวันนะพี่ เราคิดถึงเขาทุกวันแบบอาจจะไม่ทุกวินาทีแต่ว่าเราก็จะพูดออกมาคิดถึงแม่เนาะพูดตัวเอง คิดถึงแม่จัง คือการเข้าใจ ในแบบตัวเองมากกว่าแต่ไม่ได้เข้าใจเขานะไม่ได้เข้าใจเขา 100% นะ พอมาอยู่คนเดียวอะ สิ่งที่มันยากอะไม่ใช่การสูญเสีย สิ่งที่ยากคือต้องอยู่คนเดียว คือไม่มีใครช่วยเรา แล้วปกติแม่จะซักผ้าให้รีดผ้าให้แม่บ้านช่วยพับผ้า แม่ลงมามีไข่เจียวมีกับข้าวมีต้มจืดเนาะมีคนไปส่งมีคนมารับ เนี่ยก็เหลือคนเดียวหมดเลย ชีวิตไม่เที่ยงอะไรก็เกิดขึ้นได้แล้วก็เบญจเพสเป็นสิ่งที่อาจจะไม่งมงายเพราะว่าผม25พอดีแล้วพอ25ปั๊บทุกอย่างโครมลงเลยแต่ในการที่มันโครมลงอ่ะชีวิตผมอ่ะอาชีพผมแม่งก็ขึ้นอย่างงี้มันก็เป็น X เนี่ย มันก็ส่วนทางกันอาชีพก็ได้ไปทัวร์ได้เล่นคอนเสิร์ตได้ เนี่ยได้มีชีวิตได้เป็นศิลปินได้ทำตรงนี้เป็นอาชีพก็ถือว่าเป็นบุญสูงสุดอันหนึ่งเหมือนกันที่ชีวิตเคย ได้รับมาแล้วก็ ใน part ของความตายใน part ของครอบครัวน่าจะเป็นเรื่องที่ หลีกเลี่ยงไม่ได้1 2คือเป็นสิ่งที่ทุกคนต้องเจอแต่แค่เราเจอเร็วกว่าคนอื่น ครอบครัวคือ ที่ไหนก็ได้ที่เราเจอคนที่ทำให้เราสบายใจ คนที่ แม้ว่าจะไม่ได้เป็นสายเลือดเดียวกัน แต่ว่าเวลามันทำให้เราแน่นแฟ้นและ รักกันมากพอที่จะเรียกตัวเอง เรียกกันและกันว่าเป็นครอบครัว ความฝันของวง Tilly Birds คือ global recognition ก็คือ มันเป็นฝันที่ไกลมากแหละมันเป็นฝันไกลตัวมากแบบ เฮ้ยเป็นวงระดับโลกอ่ะ เราก็ยังเชื่ออย่าง แน่วแน่ว่า ผลงานที่เราทำมัน โอเคนะมันดีนะ แล้วก็ฝันสูงสุดของผมยังเป็นการ <laughs> ไปเล่น Super Bowl Halftime Show ไม่ก็ได้ทำเพลงประกอบหนัง ได้ออสการ์จากตรงนั้นเพราะว่าอยากได้ออสการ์สักตัว <laughs> แล้วไม่คิดว่าคงไม่คิดว่าจะได้ในฐานะผู้กำกับหรอก หรือนักแสดงแต่ว่าได้จากในฐานะวงก็ได้วะ เราไม่ผิดอะไรที่เราเพ้อฝันนี้อีกอย่างคือ เราไม่ได้ทำให้ใครเดือดร้อนอะ ฉะนั้น ก่อนที่คุณจะมาตัดสินเราอะเคยตั้งคำถามไหมว่าคุณมีความฝันอะไรถ้าคุณมีความฝันเหมือนเรา ก็อย่ามาดูถูกความฝันกันเลย ดีกว่า อยากให้จำในฐานะ ใดก็ได้ครับ แต่ ถ้าจำเราในฐานะวงก็ ห้ามเด็ดขาด ที่จะลืมบิลลี่หรือไมโล เราไม่ใช่นักร้องเดี่ยว บางครั้งคนยังมาเม้นอยู่ว่าแบบพี่เติร์ดคะวันนี้ไปเล่นไหมคะเราก็จะไปแก้ให้ว่า Tilly Birds คะวันนี้มีเล่นไหมคะ อย่าถามแค่เราอย่าถามแค่เรา คือสองคนนี้ คือ core members ที่ไม่มีเพลงไหนที่ไม่มีพวกเขาเลย เรา หลักๆเขียนเนื้อ แต่คนอาจจะคิดว่าผมทำทุกอย่างผมเป็นพี่เติร์ดนักร้องนำไม่ใช่ไม่ใช่นี่บิลลี่ produce ไมโล compose ทำทำนอง arrange วางท่อนเติร์ดเขียนเนื้อร้องเพลง อันนั้นคือหนึ่งแล้วก็สองก็ในฐานะผู้กำกับก็คืออยากทำหนังใหญ่สักวันหนึ่งแล้วก็อยากให้คน appreciate craft นี้ filmmaking เนาะ filmmaker การประสบความสำเร็จคือการที่เราทำอะไรออกมาก็ตามแล้วเราย้อนกลับมาดูเราย้อนกลับมาเสพมันแล้วเราชอบ โดยที่ มันไม่จำเป็นต้องถูกชอบโดยคนหมู่มากหรือสังคมหรือสาธารณะแต่เอาตัวเองชอบเป็นสำคัญที่สุด เสมอ ก็จริงๆคิดไม่ถึงปล่อยไปอ่ะ แล้วเราได้รับการยอมรับมากมายอ่ะ เนี่ยก็เป็นจุดหนึ่งแล้วครับ The Next ของผมคือ อัลบั้มสากลของ Tilly Birds ครับจะปล่อย ช่วงเดือนมกราคมถ้าไม่มีอะไรคลาดเคลื่อน อัลบั้มนี้แรงบันดาลใจมาจาก จริงๆคล้ายๆเดิมครับมาจากเรื่องราวส่วนตัวมาจากเรื่องราวที่พบพานแล้วก็ มาจากความจริงที่อยากจะเล่าที่ไม่เคยถูกเล่ามาก่อน คือที่ทำอัลบั้มสากลเพราะว่าเราเริ่มวงกันด้วยการทำเพลงสากล แล้วมันก็ยังเป็นความฝันที่ยังไม่ตาย อยากบอกว่า ดีแล้วที่ยูฝันนะดีแล้วที่ยูบ้าบอยูแบบทำโน่นทำนี่ โดยที่ไม่สนใจเสียงคนอื่นอ่ะยูทำไปเลยยู ทำไปก่อนอ่ะดีแล้วดีกว่าลังเลแล้วก็จะทำดีไหมจะอะไรเพราะตอนนี้เริ่มมีความลังเล ถ้าไม่ลังเลแบบตอนนั้นได้จะดีมาก <sighs> ยากมากเลยอ่ะ อยากย้อนไป2 ปีที่แล้วแล้วกันผมไม่เอาตอนที่มีพ่อแม่ด้วย เพราะว่าผมรู้ว่าผมย้อนกลับไปตอนที่มีพ่อแม่ผมก็ทำอะไรไม่ได้ ผมทำอะไรต่างจากนั้นไม่ได้ แล้วถ้าทำอะไรต่างจากนั้น Butterfly Effect อาจจะทำให้ Tilly Birds ไม่ดังก็ได้อะไรอย่างเงี้ย ฉะนั้นย้อนกลับไป2 ปีที่แล้วแล้วก็ จะไป handle long distance relationship ให้ดีกว่านี้ว่า ถ้าเราทำอะไรสักอย่างหนึ่งกว่านี้ เขาจะยังอยู่กับเราไหม2020 ในตอนที่ ช่วงที่แม่ป่วยกับช่วงที่ ปากำลังจะไป คือมันเกิดขึ้นแต่ว่าเราอยากสกิปสิ่งที่ มันเจ็บปวดอะ มากกว่าแต่คือจริงๆก็ไม่ควรไปสกิปมันหรอกเพราะเราต้องเรียนรู้มัน อยากบอกว่า อย่างน้อยคือพ่อแม่เราได้อยู่ด้วยกันบนนั้น แต่เรายังอยู่ด้วยกันตรงนี้ฉะนั้นเราจะทำยังไงให้ตรงนี้ดีที่สุดเราไปตรงนั้นไม่ได้ เรากังวลถึงตรงนั้นก็ไม่มีประโยชน์ เรากังวลถึงตรงนี้ดีกว่า กังวลถึงตัวเราดีกว่าว่า เราจะก้าวข้ามผ่านความเศร้ายังไงไม่ใช่ว่า ทำยังไงดีเขาไม่อยู่กับเราแล้วเขายังไงเขาก็ไม่วันกลับมา ก็คงจะถามว่ายังไงบ้าง ยังฟังเพลงหนูอยู่ไหมอย่างเงี้ยแล้วก็ หนูไม่มีแฟน <laughs> ว่าตอนนั้นก็ไม่เคยมีแฟนไม่เคยถึงขั้นที่ได้เป็นแฟนแล้วพามาเจอคุณพ่อคุณแม่อะไรเงี้ย ก็เลยไม่มีโมเมนต์นั้นแล้วก็ ชีวิต โอเค แล้วก็ทุกอย่างที่ป๊ากับแม่เคยพูดก็คือจริงหมดเลย เก็บเงิน อาบน้ำอย่านอนดึก กินข้าวตรงเวลา อย่าเอามือไปจับหน้าเดี๋ยวสิวขึ้นทุกอย่างจริงๆอยู่ทุกอย่างยังเหมือนเดิม ตอนนี้มี3อย่างก็คือ ประสบความสำเร็จกับวง1 2คือ ทำหนังใหญ่สักเรื่อง แล้วประสบความสำเร็จแล้วได้ทำต่อ3คือ ได้ รัก กับคนที่เรารักเพราะว่าเรามีคนที่เรารักแต่ว่าเวลามันอาจจะทำให้เราอยู่ด้วยกันไม่ได้นะตอนนี้ เป็น rom-com ครับเป็น rom-com ที่ไม่รู้จะจบดีหรือจบแย่เป็นตัวละครที่ เป็นชาย วัยทำงานที่ พยายาม ตามหาความหมาย ของ ชีวิตความรัก ความสุข Carrie Fisher ครับ Carrie Fisher พูดไว้ว่า take your broken heart and make it into art ก็คือ เอาใจที่สลายนั่นแหละไปสร้างสรรค์สิ่งที่สวยงาม ถ้าไม่มีความเจ็บปวดถ้าไม่มี oppression ถ้าไม่มี ความกดดันศิลปะจะไม่เบ่งบาน แน่นอนว่าทำไมประเทศไทยศิลปะถึงเบ่งบานมาก ขอบคุณมากครับแล้วก็ หวังว่าจะยังไม่เบื่อกันแล้วก็ ขอบคุณที่มาดูคอนเสิร์ต เพราะว่า คอนเสิร์ตคือสิ่งที่มันไม่ได้ง่ายในการมาขนาดนั้น แล้วก็ มันใช้เวลามันใช้แรง ในการเดินทางมาฉะนั้นไม่ว่าจะอยู่ใกล้อยู่ไกลโดยเฉพาะอยู่ไกลเลยขอบคุณมากๆทุกคนเลย ครับ อย่าลืมความ วัยเยาว์อย่าลืมความ energy ที่เราทำกันตั้งแต่แรก แล้วก็อย่าลืม ความบริสุทธิ์ของความฝันในการทำสิ่งนี้เพราะว่ามันเป็นสิ่งที่ทำให้เรายังทำสิ่งนี้มาจนถึงทุกวันนี้ได้และมันก็จะเป็นสิ่งที่ทำให้เราจะทำสิ่งนี้ต่อไปจนชีวิตจะหาไม่ และนี่คือ The Next ของ เติร์ด Tilly Birds ครับ